นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมครม.ดันของงบกลางหมื่นล้านบาทในการช่วยค่าไฟประชาชนอีกรอบหลังถูกกกต.ตีกลับ ขณะที่รัฐมนตรีค่ะก็ลาการประชุมมากถึง สิบสี่ คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไปหาเสียง ส่วนพลเอกประยุทธ์นะคะมีคิวลาราชการไปตระเวนหาเสียงปักษ์ใต้ในช่วงโค้งสุดท้ายค่ะ ถือเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียงที่หลายพรรคต้องเร่งลงพื้นที่ แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลต้องมาทำหน้าที่ในการประชุมครม.ที่มีวาระสำคัญในการให้ความเห็นชอบขออนุมัติงบประมาณเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบจากค่าไฟแพงหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตีกลับปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและวันนี้ก็เป็นอีกสัปดาห์ที่มีรัฐมนตรีลาการประชุมมากถึง สิบสี่ คน ประกอบด้วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นายสุนทรปานแสงทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายศรีนิตเลิกไกรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายประภัสร์โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และนายอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เนื่องจากตรงกับวันหาเสียงและดีเบตประชันวิสัยทัศน์ของแต่ละพรรคการเมือง โดยภายหลังการประชุมครม.นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าวันนี้ได้มีการเห็นชอบเรื่องการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ซึ่งก็จะส่งเรื่องให้กกต.ดำเนินการพิจารณาต่อไปในการใช้งบประมาณกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนกกต.ก็จะตอบกลับมาทันในช่วงเวลาหรือไม่ขั้นตอนนี้ก็ขอให้ดูความถูกต้องตามขั้นตอนให้ตรงกับมาตรา หนึ่งหกเก้า ตามรัฐธรรมนูญ อะไรที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนก็ไม่น่าจะมีปัญหา และคาดว่าจะทันรอบบินเดือนพฤษภาคมนี้ และทันทีที่ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ทวิต อยากจะกลับประเทศไทยมาเลี้ยงหลาน นายกรัฐมนตรีได้ส่งยิ้มหวานแทนคำตอบและเดินออกจากโพเดียมทันที และขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า แต่ผู้สื่อข่าวได้ตามไปสอบถามเพิ่มเติมว่ายิ้มหวานแทนคำตอบ จะทำให้เข้าใจความหมายผิดหรือไม่แต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ยอมตอบ
ก็เดี๋ยวก็ต้องต้องรอนิดนึงแต่ก็จะเร็วที่สุดเลยนะถ้าเร็วก็ทันนะนะแล้วก็คาดการณ์ว่าในเดือนหน้าต่างๆสถานการณ์ก็จะเริ่มดีขึ้นใช่ไหมการใช้ไฟก็เริ่มลดลงใช่ไหมราคาค่าแก๊สค่าน้ำมันอาจจะลดลงบ้างนะก็มีผลต่อในช่วงช่วงต่อไปใช่ไหมมันเป็นการชดเชยกันไปกันมาตรงนี้นะ โอเคมีอะไรไหม ไม่มีนะ โอเคนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ
สำหรับคิวลงพื้นที่หาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายของพรรครวมไทยสร้างชาติจะเน้นหนักไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์ โดยในวันพรุ่งนี้ก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ก็จะลงพื้นที่ที่จังหวัดพังงาและกระบี่ วันที่ แปด พฤษภาคม จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และปิดท้ายการปราศรัยใหญ่ที่กรุงเทพมหานครในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม